เก็บเอาไว้อ่อนภาวนาอ่อนด้วยตาอ่อนคนดีคนอาย
ก็นาย
แต่จีแต่อ่อน
เก็บเอาไว้
ตามใดอย่าให้ร้อนตอน
เดี๋ยวด้วย
จะเปล่า เก็บเอาไว้อ่อน
อยากให้ลองตอนดู
ภาวนาอ่อนด้วยตาอ่อนอย่าด้วยอย่าเปล่า บ่ตอนป่าตันฮัดตัน ฮือเตาให้เป็นฮือเตา เก็บเอา
ตา
ทาง
เห็นไหม
ตา
จังหวะ
ไม่บานดุนแลนเตือนไป มาตัดเพื่อนคนหัวแกอาย หยุดเอาไว้ตาเบาเดินล่ะ อยู่ตามมาโดนตอนมีตันหนที่มีปัญหา ที่เจตันตอนเลือ